อาหารมื้อแรกของเรา และอาหารเย็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดไม่อั้น
พร้อมล่องแพแล้ว ตู้ สวัสดีค่ะ รายการ
ชาร์จแบต
วันนี้เราจะไปชาร์จแบตกันที่โฮมสเตย์จันทบุรี
ไปกันเลย Let's go ตอนนี้เราก็เดินทางออกจากบ้าน
เย้
ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ บรรยากาศฝนโปรยปลายตลอดทางเลย หวังว่าไปถึงที่พักอากาศจะแจ่มใสให้เราได้ไปเที่ยวกันนะครับ
ฝนหยุดแล้วนะคะ วิวภูเขาสวยงามมากค่ะ
ก่อนสมาชิกจะไปรวมตัวกันนะครับ ทีมยโสธรก็ไปเช็คอินจุดแรกที่ อาสนวิหารพระนางมารียา ไปชมภาพสวยๆ และบรรยากาศกันเลยนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในอัสระวิหารนะครับ ที่จังหวัดจันทบุรีครับ เดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ โอเคครับ สวยงามไหมครับผม ใครได้มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวกันนะฮะ
ถึงแล้วค่ะ ต้นฮักโฮมสเตย์ในบรรยากาศหน้ารีสอร์ทค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะครับ อาหารมื้อแรกของเรา อ๋อ ต้นฮักโฮมสเตย์นะครับนะสมาชิกของเราก็มาครบกันแล้วนะครับ อืมฮะ พร้อมตัวเปียกกันหรือยังครับเนี่ย
พร้อมแล้ว
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราแวะทานข้าวกันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูกิจกรรมช่วงบ่ายกันนะครับ
ดูหน้าตาเมนูก่อนชื่อว่า
ตอนนี้ก็กำลังกลัวดำกันนะคะ ดำแบบไม่ต้องกลัวค่ะอ่าปุ้นไฟ
เข้าตา
<laughs> อ่า
จุดล่องแพของเรา
อันนี้คือแพที่เราจะนั่งไปในวันนี้นะครับ มีหลังคาด้วย อ่า ถึงไม่เปียกนะไม่เป็นไรไม่เปียก อ่า ตอนนี้สมาชิกกำลังทยอยเดินลงแพกันนะครับ อืมเกาะด้วยครับ จับราวด้วย อืม อ่าคิวต่อไป อ๋อ
ลงแพแล้วค่ะ ของเราเป็นรุ่นแพไม่เปียกแบบมีหลังคาค่ะ บรรยากาศดีดีจนนีโอหลับคนแรกนะคะ ตามด้วยเมกาค่ะ หลับตาปีเลย รอบๆก็จะมีเหยี่ยวแดงนะคะ ทั้งเหยี่ยวทั้งอีกาเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เข้าที่พักค่ะ บรรยากาศรอบๆที่พักนะคะ จากนั้นก็ไปเล่นน้ำกัน
พี่นิโอกับพ่อขึ้นไปแล้วนะครับ เตรียมตัวแล้วครับ มาเลยตู้ โอ้ย
หลังจากเสร็จเล่นน้ำเราก็มาทานบุฟเฟ่ทะเลกันนะคะ ได้กุ้งลายเสือแล้วก็ปูตัวใหญ่มากค่ะ หลังจาก อิ่มน้ำสำราญเราก็เพลิดเพลินกับการร้องคาราโอเกะค่ะ เพราะหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ไม่มีคนฟังค่ะ เราฟังเองเต้นเองร้องเองเลยนะคะ ตบท้ายด้วยมื้อเช้าเป็นข้าวต้มทะเลและผัดเส้นกุ้งนะคะ แล้วก็จะมีขนมปังกาแฟตามอัธยาศัยเลยค่ะ
เมื่อวานไม่ได้นั่งใช่ไหมครับ วันนี้ขอนั่งก่อนกลับนะครับ ขอนอนเลยแล้วกันครับ
ก็จบแล้วนะคะสำหรับชาร์จแบตของพวกเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เข้ามานะคะ ว่าอยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนกันต่อสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ